สวัสดีค่ะ คุณครูปรียารัฐบุญลักษณ์นะคะ รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนกันนะคะ
ต่อเลย
อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนนะ มีการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนเนี่ยในดินแดนของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะคะ จะดูจากแผนที่เรามาดูเลยนะคะว่าชาวอินเดียและจีนเนี่ยได้เดินทางเข้ามายังประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มา นานนับพันปีแล้วทำให้ดินแดนไทยและดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีอิทธิพลหรือได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียและจีนด้วยนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูชาวอินเดียและจีนเดินทางเข้ามาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเหตุผลหลายประการด้วยกันเรามาดูเหตุผลแรกก็คือการติดต่อค้าขายนะคะ การติดต่อค้าขายของชาวจีนเนี่ยได้แก่การขายของผ้าไหม กระดาษ ใบชาแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ส่วน สินค้าของชาวอินเดียก็ได้แก่ผ้า พรม เครื่องเงิน หินสีแล้วก็เครื่องเทศนะคะ ส่วนเหตุผลประการที่2ก็คือการเผยแผ่ศาสนา นี่การเผยแผ่ศาสนาเนี่ยเรามาดูเลยว่าจากดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามานะคะ จากอินเดีย ส่วน ศาสนาพุทธและอินเดียและก็ศรีลังกาด้วยนะคะส่วนเวียดนามก็รับศาสนาพุทธนิกายมหายานจากจีนนะคะ ส่วน ประการที่3 เหตุผลที่3ก็คือการเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ทำให้มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมอันนี้สำคัญและ เพราะว่าการรับเข้ามาวัฒนธรรมเนี่ยที่เรานำมาใช้ก็คืออย่างวัฒนธรรมจีน อย่างเช่นการปรุงอาหารด้วยน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เรานำไปปรุงเนี่ยก็ และการใช้กระทะ การดื่มชาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของชาวจีน ส่วนชาวอินเดียที่เราเห็นง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการนุ่งโจงกระเบน การกินหมาก ในคนวัยรุ่นเก่าเนี่ยนะคะ ก็ยังจะทานหมากอยู่เนาะ แล้ววรรณกรรมในเรื่องของรามเกียรติ์นะ ต่อไปประการที่4 การที่4คือการติดต่อทางการทูต ทีนี้การติดต่อทางการทูตเนี่ยชาวจีนเนี่ยก็ได้เดินทางมายังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยโลสำเภานักเรียนดูที่ภาพสไลด์มันมีสำเภาจีนเห็นไหมคะแล้วก็ ไปส่งทูตเนี่ยไปยังสำนักจีนอย่างสม่ำเสมอ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการค้าขายระหว่างประเทศ ที่เราเรียกกันว่าการค้าขายในระบบบรรณาการนั่นเองนะคะ จากนั้นมาดูอิทธิพลอารยธรรมจีน และอินเดียที่มีผลต่อสังคมไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียอย่างไรบ้างมาดูเลยจะคือด้านอักษรศาสตร์นะคะ ด้านต่อไปด้านกฎหมาย ด้านศาสนานะคะ แล้วก็ด้านการปกครองนะยังไม่หมดด้านศิลปะวิทยาการ แล้วอันสุดท้ายก็คือด้านวิถีชีวิตนะคะ จากด้านอักษรศาสตร์เรามาดูทีละด้านนะคะ อักษรศาสตร์ก็คือการใช้ภาษาขอมได้รับอิทธิพลมาจากภาษาของอินเดียเลยนะคะ รวมทั้งภาษาไทยที่เราใช้ประดิษฐ์ตัวอักษรเนี่ยในสมัยสุโขทัยนะคะ หรือพ่อขุนรามคำแหงท่านเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาขอมเดิมด้วยนะคะ นอกจากนี้นะเราก็ยังได้รับภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมาจากหลายทางนะ ทั้งทางพระพุทธศาสนา ผ่านพราหมณ์ที่มาจากอินเดียและเขมรด้วย และยังไม่หมดทั้งยังได้รับวรรณกรรมวรรณคดี เช่นรามเกียรติ์นะชาดก นักเรียนคะมาดูด้านอักษรศาสตร์นะคะด้านอักษรศาสตร์เป็นภาษาขอมที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาอินเดียรวมทั้งภาษาไทยที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาในสมัยสุโขทัยหรือพ่อขุนรามคำแหงของเราเนี่ยนะคะก็ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาขอมเดิมด้วยนะคะนอกจากนี้เราก็ยังได้รับภาษาบาลีสันสกฤตมาจากหลายทางยกตัวอย่างง่ายๆเช่นทางพระพุทธศาสนาเรานะคะผ่านทางพราหมณ์ที่มาจากอินเดียและก็เขมร แล้วก็ทั้งยังเรื่องของวรรณคดีอย่างเช่นวรรณคดีรามเกียรติ์ชาดกที่สอนในพระพุทธศาสนา นะคะด้านต่อไปก็คือด้านกฎหมาย ด้านกฎหมายเราก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยได้รับอิทธิพลกฎหมายเนี่ยมาจากประเทศอินเดียเลยนะคะก็คือมีคัมภีร์พระธรรมศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้รับอิทธิพลมาจาก อินเดียที่เรียกว่า พระธรรมศาสตร์แล้วเนี่ยเป็นหลักฐานทางกฎหมายของเขมรด้วยนะคะกฎหมายของพม่าด้วยกฎหมายของมอญและกฎหมายไทยสมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงสมัย รัตนโกสินทร์นะคะก่อนที่จะมีการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยแบบชาวตะวันตกในสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่5ของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูด้านต่อไปในเรื่องของด้านศาสนา นะคะด้านศาสนาก็คือเริ่มเนี่ยดินแดนไทยได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเลยนะคะแล้วก็ศาสนาพุทธมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลเนาะโดยแว่นแคว้นที่เจริญรุ่งเรืองในดินแดนไทยเนี่ยเช่น ธรวดีนะคะละโว ได้รับอิทธิพลด้านศาสนาจากอินเดีย ในสมัยสุโขทัยก็ได้รับพระพุทธศาสนามาจากนครศรีธรรมราช จึงทำให้พระพุทธศาสนาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตและการสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมของไทย นะคะด้านต่อไปเลยด้านการปกครองนะคะด้านการปกครองก็คือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับรูปแบบการปกครองจากอินเดียเช่นการปกครองโดยกษัตริย์เป็นใหญ่นะคะการได้รับอิทธิพลจากพราหมณ์ฮินดูเนี่ยทำให้มีความเชื่อเรื่องกษัตริย์เป็นสมมุติเทพหรือกึ่งเทพ การใช้ราชาศัพท์นะตลอดจนพิธีกรรมต่างๆเช่นพระราชพิธีทางราชาภิเษก เป็นพิธีกรรมที่รับอิทธิพลมาจากอินเดียโดยผ่านทางประเทศกัมพูชานะคะดูด้านต่อไป ด้านศิลปะวิทยาการ ด้านนี้เป็นเรื่องของศิลปะสถาปัตยกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเช่นเจดีย์ทรงปรางที่รับมาจากเขมรเจดีย์ทรงดอกบัวตูมที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยเป็นต้นนะคะงานด้านประติมากรรมบ้างครูขยายความเรื่องประติมากรรมสักครู่นะคะก็คือเรื่องของการปั้นนะคะปั้นในเรื่องของปั้นพระพุทธรูปนะคะอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูทำให้มีการก่อสร้างนะสร้างเช่นสร้างปราสาทหิน นะคะสร้างเทวรูปเทพเจ้า ในศาสนาฮินดูเนี่ยในหลายพื้นที่ เช่นในกัมพูชาไทยอินเดียนะคะทีนี้เรามาดูด้าน ต่อไปในเรื่องของด้านวิถีชีวิต การประกอบอาหารที่ใส่เครื่องแกง เครื่องเทศการแต่งกาย โดยเฉพาะการนุ่งโจงกระเบนแบบชาวอินเดียนี่นะคะก็จะมีเริ่มในการใช้ ชีวิตประจำวันก็ยังคงเห็นอยู่นะคะทีนี้เรามาดูอิทธิพลของอารยธรรมจีนบ้าง อิทธิพลของอารยธรรมจีนตามแผนที่ก็มีเช่นกันนะคะด้านวิถีชีวิต ด้านอักษรศาสตร์ ด้านการค้าขาย ด้านศาสนา ด้านศิลปะวิทยาการนะคะ นักเรียนคะ ดูด้านอักษรศาสตร์บ้างของจีนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของวรรณกรรมจีนที่เผยแผ่หลายหลายเรื่อง เช่นสามก๊กนักเรียนเคยได้ยินนะคะไซอิ๋วนี่ก็นำมาเป็นภาพยนตร์ด้วย แล้วก็เป็นละครเป็นวรรณกรรมที่เขาแต่งมาโดยคนจีนนะคะ เป็นต้น มีการใช้ภาษาจีนที่ปะปนอยู่กับภาษาไทย หรือบางคำเนี่ยได้ใช้คำที่เป็นทับศัพท์นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น จุนจู หมายถึงนายสำเภานะคะ ใต้กง หมายถึงนายท้ายนะ เท่าเต้ง หมายถึงคนทอดสมอ อันนี้พูดถึงการเดินทางทางเรือเลยนะคะ ต่อไปด้านการค้าขายและการเดินเรือ การค้าขายทางเดินเรือมีอะไรบ้าง ตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ย ไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ได้อาศัยชาวจีนนะคะทำหน้าที่เดินเรือ โดยใช้วิธีการแบบจีน และว่าจ้างพ่อค้าชาวจีนเนี่ยเข้ามารับราชการในสำนัก เพื่อทำหน้าที่ดูแลการค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ รับระบบมาตราชั่งนะตวง วัด และการนำลูกคิดนะคะ ลูกคิดจะเป็นแผงๆแล้วก็ดีดเนี่ยมาจากประเทศจีนเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของเศรษฐกิจ นะด้านต่อไปเลยก็คือด้านศาสนา ด้านศาสนาเกี่ยวข้องก็คือพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นนิกายคือนิกายมหายานแบบจีนนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมจีนก็ได้มีการเผยแผ่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกันนะคะ ผ่านทางไหน ผ่านทางชาวจีนที่เข้ามาค้าขายแล้วก็อพยพมาตั้งถิ่นฐานนะคะ ทางด้านนี้ก็เกิดการประเพณีขึ้นมานะคะ การประเพณีคือประเพณีไหว้เจ้านะคะ ไหว้บรรพบุรุษ และประเพณีการกินเจ ในวันตรุษจีนซึ่งนครสวรรค์เราก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปทางด้านศิลปวิทยาการ ด้านศิลปวิทยาการก็คือ ในเวียดนามเนี่ย ก็ได้รับรูปแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมจากจีนด้วย สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมครูขยายความนิดนึงก็คือในเรื่องของสิ่งก่อสร้างนะคะที่เป็นรูปลักษณ์ของเฉพาะนะคะ ต่อไปส่วนคนไทยก็ได้รับอิทธิพลจากจิตรกรรมและการทำเครื่องปั้นดินเผาจากจีน จิตรกรรมก็คือการวาดภาพนะคะ เครื่องปั้นดินเผาก็คือปั้นจากมือเราเนี่ยนะคะ ส่วนด้านต่อไปก็คือด้านวิถีชีวิต ด้านวิถีชีวิตเนี่ยวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่ไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับมาจากจีนเลยก็ง่ายๆก็คือเช่นการทำอาหารแบบผัดนะคะผัดที่ใช้น้ำมันแล้วก็นำภาชนะกระทะเนี่ยนำมาใส่น้ำมันแล้วก็มีวิธีการที่เครื่องมือในการรับประทานอาหารก็คือตะเกียบนะคะ แล้วการดื่มชา การตั้งรับประทานบนโต๊ะเก้าอี้หรือแม้แต่เตียงนอนเนี่ยนะคะและการใช้กระดาษ นักเรียนคะจากที่ครูอธิบายไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ครูหวังว่านักเรียนพอเข้าใจนะคะถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้หลายครั้งหรือศึกษาทางหลายช่องทางนะคะนักเรียนก็ สามารถดูประกอบกันไปได้เลยนี้หลังจากที่เราเรียนแล้ววันนี้เราก็มาทำแบบใบงานกันนะคะเป็นใบงานในเรื่องของ การจำแนกอิทธิพลอารยธรรมอินเดียและจีนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะแนบ ใบงานนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนทำลงสมุดในวิชาประวัติศาสตร์ป.5 นะคะทำลงสมุดนะคะนักเรียนค่ะแล้วถ้ามีอะไร ไม่เข้าใจในเรื่องของเนื้อหานักเรียนย้อนกลับไปดูได้หลายๆรอบเลยนะคะค่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้ในช่วงชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะลงมือปฏิบัติ นะไปพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ